สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันอาทิตย์ ใกล้เที่ยงครับ นำเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเล่าให้ฟัง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เงินเข้าเท่าไหร่ ข้อมูลตามคลิปนี้ถูกต้องที่สุดครับ ชมและฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็พูดถึงเฉพาะวันที่หนึ่งมิถุนาก่อนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีเงินเข้า วงเงินที่หนึ่งครับรูดซื้อสินค้า สองร้อย สามร้อย ใครเคยได้เท่าไหร่ก็ได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกประการครับ วงเงินที่สองครับ ค่ารถโดยสาร รถเมล์ ขสมก รถไฟฟ้า อันนี้เฉพาะเฉพาะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีที่อยู่ตามภูมิลำเนาเป็นกทมและปริมณฑลนะครับ ต่างจังหวัดไม่ได้นะครับ บัตรห้าร้อย รถเมล์ ขสมก และรถไฟฟ้านะครับ วงเงินต่อไปค่ารถโดยสารบขสห้าร้อย อันนี้ได้ทุกบัตรทั่วประเทศ วงเงินต่อไปค่ารถโดยสารรถไฟห้าร้อยก็ได้ทุกบัตรทั่วประเทศนะครับ วงเงินสุดท้ายก็คือค่าแก๊สร้อยบาทต่อสามเดือน อันนี้ฟังอธิบายเพื่อความเข้าใจถูกต้อง วงเงินนี้จะเข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนหกห้าเป็นต้นมานะครับ และก็วิธีทีนี้วิธี หากเดือนเมษายน ยังไม่ใช้ ก็จะเหลือวงเงินมาเดือนพฤษภาหนึ่งร้อย หากเดือนพฤษภาทั้งเดือนยังไม่ใช้วงเงินนี้อีก เดือนมิถุนายนเนี่ยวันที่หนึ่ง หนึ่งมิถุนายนเนี่ย เวลาโทรเช็คยอดจะมีวงเงินหนึ่งร้อยสามารถใช้ได้ในเดือนมิถุนายนนะครับ แต่ถ้าวงเงินนี้เข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาใครใช้หมดไปแล้วตั้งแต่เดือนเมษาเดือนพฤษภากับเดือนมิถุนาจะไม่มีวงเงินร้อยบาท ค่าก๊าซนะครับ อีกกรณีหนึ่งเงินร้อยบาทต่อสามเดือนเนี่ยเข้าเมื่อเดือนเมษาหากใครไม่ใช้เมื่อเดือนเมษา แล้วมาใช้เดือนพฤษภา เดือนมิถุนาก็จะไม่มี สรุปในวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยค่าก๊าซร้อยบาทต่อสามเดือนเนี่ยบางบัตรจะมีบางบัตรจะไม่มีแล้วแต่ได้ใช้มาก่อนไหมล่วงหน้าก่อนหน้านี้ ใครไม่ใช้ในเดือนเมษาและไม่ใช้ในเดือนพฤษภาเลยเดือนมิถุนาจะมีค่าแก๊สร้อยบาท แต่ถ้าใครใช้ไม่ว่าจะใช้เมษาหรือบางคนใช้พฤษภา มิถุนาจะไม่มีค่าก๊าซร้อยบาทต่อสามเดือนนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปก็น่าจะกลับมาใช้สี่สิบห้าบาทต่อสามเดือนเหมือนเดิมเพราะร้อยบาทต่อสามเดือนเนี่ยเขาใช้ในช่วงเมษาพฤษภามิถุนาใช้เพียงหนึ่งครั้ง ผ่านพ้นระยะนี้ไปแล้วก็ จะกลับมาใช้สี่สิบห้าบาทต่อสามเดือน ก็ต้องรอฟังข่าวหากรัฐบาลมีมาตรการต่ออีกจึงจะเป็นร้อยบาทต่อสามเดือนในเดือนกรกฎาคม หากรัฐบาลไม่ต่อมาตรการก็จะกลับมาใช้สี่สิบห้าบาทต่อสามเดือนนะครับ ทั้งหมดก็คือวงเงินที่เข้าวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวงเงินที่เข้าวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้เป็นวงเงินที่กดเงินสดไม่ได้นะครับสะสมในบัตรก็ไม่ได้นะครับใช้รูดซื้อสินค้าและ บริการอย่างเดียวครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ